จะพาไปติดตามสถานการณ์ของชาวประมงในประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่กัมพูชา ซึ่งเป็นที่ที่หลายคนน่าจะเคยไปเที่ยวกันก็คือทะเลสาบโตนเลสาบนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นที่ที่สวยงามมาก แต่ตอนนี้ชาวประมงที่นั่นกำลังประสบปัญหาอย่างรุนแรงบางคนถึงขั้นบอกว่าอยากจะเลิกเป็นชาวประมง เพราะว่าตอนนี้น้ำก็แห้งปลาใหญ่ๆก็หายไปหมด สถานการณ์เป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
วิถีชีวิตชาวประมงคือสิ่งที่อยู่คู่กับแม่น้ำโตนเลสาบของกัมพูชามาอย่างยาวนาน ด้วยภูมิประเทศที่เป็นร่องน้ำลึกทำให้น้ำในแม่น้ำไหลมารวมกัน จนเกิดเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ราว 7,500 ตารางกิโลเมตร เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นแหล่งที่มีปลาน้ำจืดชุกชุมมากกว่า 300 ชนิด ชาวกัมพูชาเชื้อสายเวียดนามที่อาศัยอยู่ที่นี่จึงประกอบอาชีพชาวประมงเป็นหลัก แต่วิถีชีวิตในโตนเลสาบหลังจากนี้อาจจะไม่สามารถกลับไปคึกคักแบบเดิมได้อีก ทินยูซุดเป็นหนึ่งในชาวประมงที่ใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาและหลานสาว บนเรือที่ใช้เป็นที่พักอาศัย ซึ่งจอดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโตนเลสาบ เขารับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าทะเลสาบแห่งนี้กำลังประสบปัญหาที่ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำลดลงอย่างผิดปกติ
ខ្ញុំដឹងថាទឹកវាតូចជាងរាល់ឆ្នាំហើយតែពេលខែហ្នឹងខ្ញុំចំណាំដឹងថាទយោនោះទយោលូហ្នឹងណាវាខ្ញុំចំណាំកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំចំណាំថាអាលូនោះអាលូហ្នឹងវាជាង3ម៉ែត្រហើយ
อย่างไรก็ตามครอบครัวของพวกเขายังคงวางแผนที่จะออกหาปลาในพื้นที่แม่น้ำโตนเลสาบและลุ่มแม่น้ำโขง แม้จะมีความหวังที่ริบหรี่หลังจากที่พวกเขาจับปลาได้ลดน้อยลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
អូថ្ងៃហ្នឹងខ្សត់ជាងរាល់ថ្ងៃណាបងអើយត្រីអត់ត្រូវសោះថ្ងៃហ្នឹង <laughs> យ៉ាប់ហើយរាល់ថ្ងៃមកខ្ញុំដោះឈ្នះហើយឥឡូវអត់ត្រីអស់ហើយអាហឹកត្រូវខ្លាំងហ្នឹង30គីឡូឥឡូវវាអត់1គីឡូ1គី <laughs> ឡូវាអស់ហើយអស់ត្រីហើយ1គីឡូ1គីឡូហ្នឹងហើយ
โดยปกติแล้วในช่วงฤดูฝนของทุกปี แม่น้ำโขงจะเอ่อล้นไปด้วยกระแสน้ำที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโตนเลสาบ และทำให้บริเวณนี้มีปลาเล็กปลาใหญ่แหวกว่ายอย่างชุกชุม แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การไหลของกระแสน้ำเกิดการชะลอตัว ที่คาดว่ามีปัจจัยสำคัญจากภัยแล้ง และเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำของจีนที่ถูกสร้างขึ้นทางตอนบนของแม่น้ำโขง
So we need to address the root causes of those changes
มาร์ค กอยโช ผู้เชี่ยวชาญด้านการสัญจรทางน้ำในภูมิภาค
and reestablish.
ขององค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล มองว่าปัญหาระดับน้ำและจำนวนปลาลดลง เกิดจากหลายปัจจัยร่วม เช่น การเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินทั่วทั้งลุ่มน้ำ การเปลี่ยนพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อการเกษตร และการสร้างถนน ซึ่งส่งผลต่อการสูญเสียพื้นที่ป่าส่วนใหญ่ และทำให้เกิดน้ำท่วมหนักขึ้น แต่มีการกักเก็บน้ำได้น้อยลง รวมถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วย แต่ปัจจัยหลักที่สำคัญ คือการสร้างเขื่อนและการดูดทราย
But in Cambodia, it affects the exchange between the river and the floodplain. It also, in the long term, affects the exchange between the river and the Tonle Sap. Because if the river is deeper at Phnom Penh, less water goes into the Tonle Sap. And we know there's a clear relation between the duration and extent of the floods and the productivity of the fisheries, but also the deposition of sediment in the floodplains, which is a nutrient, feeds fertilizer for agriculture, but also feed for fish. So basically the entire system is under stress and changing.
กอยโชยังบอกด้วยว่าในการแก้ปัญหาเราจะต้องจัดการกับต้นตอที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ และสร้างกระบวนการสำคัญทางธรรมชาติขึ้นมาใหม่ เช่นการเคลื่อนที่ของฝูงปลาทั้งบริเวณต้นน้ำและปลายน้ำ ซึ่งมีความสำคัญต่อวงจรชีวิตปลาและระบบนิเวศ หากมนุษย์ทำสิ่งที่กระทบต่อวงจรชีวิตปลา เราก็จะสูญเสียปลาและความสมดุลของแม่น้ำในระยะยาว ปัญหาที่เกิดขึ้นต่อวิถีชีวิตของทั้งชาวประมงโตนเลสาบ และชาวบ้านที่อาศัยบริเวณลุ่มน้ำโขงจำนวนมาก ก่อให้เกิดการตั้งคำถามว่า เขื่อนกั้นแม่น้ำโขง 11 แห่งของประเทศจีนกำลังทำร้ายประเทศท้ายน้ำหรือไม่ ซึ่งกลายเป็นปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยมีสหรัฐที่พยายามผลักดันให้รัฐบาลของประเทศบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง ออกมาเรียกร้องคำตอบในเรื่องนี้